สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Magician ไพ่ The World ไพ่สี่ถ้วยนะครับ สองดาบ ไพ่สิบเหรียญ หกถ้วย อัศวินถือไม้ แปดเหรียญนะครับ อันนี้เป็นไพ่คิงถือถ้วยไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่หกเหรียญอิทธิพลใต้สำรับนะครับมีไพ่เจ็ดดาบ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูโดยภาพรวมนะครับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนความรักของคุณมีโอกาสที่ยังจะ เคลียร์นะครับ clear cut เลยแหละและก็อาจจะมีโอกาสที่จะตัดแล้วก็จบครับในสำหรับบางคนแต่ก็มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ประจำตัวได้เป็นไพ่ความ success นะครับความ success นี้ไม่ใช่ความ success ธรรมดา successful เลยคือสำเร็จนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์มีโอกาสค่อนข้างสูงมากสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับมีโอกาสที่ชาวเมถุนและก็ลัคนาเมถุนนะครับมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะตอบรับตอบโจทย์กับในเรื่องของสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาแต่นะครับไพ่บอกว่าตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามปล่อยวางกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอาจจะต้องพยายามให้เวลากับการคิดการตัดสินใจและก็พยายามปรับเคลียร์กันให้ลงรอยกันคือคำว่าปรับและเคลียร์กันต้องมีเหตุและมีผลไม่ใช่ว่าเอะอะเรียกร้องเอะอะอยากจะได้เอะอะอยากจะให้เขาปรับนะครับไม่ใช่เนาะปรับโดยการใช้ The Magician The Magician เนี่ยแปลว่าเราต้องพยายามใช้ในลักษณะของรูปแบบกับในเรื่องของความสัมพันธ์ต้องมีกลยุทธ์มีชั้นเชิงกับในเรื่องของการแบบอลุ่มอร่วยนะครับแล้วก็ต้องให้ อิสระในการคิดการตัดสินใจไม่ใช่ไปกดดันหรือไป judge เพราะว่าถ้าเกิดการที่เราจะกดดันหรือ judge นะอันนั้นไม่ได้ขึ้นหรอกนะครับแต่หมายความว่าพูดให้ฟังว่าถ้าใครทำนะครับมันอาจจะไม่ได้ success ในสิ่งที่บอกก็ได้ดังนั้นเนี่ยไพ่ไม่ได้เลือกทางเดินให้กับตัวคุณนะครับเพราะนี่คือไพ่โดยเขาเรียกว่าไพ่โดยรวมเนาะเป็น general reading นะครับก็อยากจะบอกว่าแนะนำแล้วกันว่าถ้าเราพยายามมีเหตุมีผลนะครับความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่เราเป็นในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับมีโอกาสของการกลับมาของคู่ของคนรักด้วยอะไรที่ไม่ชัดเจนจะค่อยๆเคลียร์ได้ปรับได้นะครับแต่คุณต้องฟื้นฟูด้วยภาวะอารมณ์ความรู้สึกแล้วเราจะได้สิ่งที่เราปรารถนาทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าแล้วไพ่ละจะแนะนำและบอกอะไรสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนกันบ้างไพ่ประจำตัวของคุณได้เป็นไพ่ The World The World เนี่ยแปลว่าความ successful หมายถึงความสำเร็จหมายถึงความรู้สึกการหลุดพ้นการเริ่มต้นสิ่งดีๆถ้าเขาเป็นคู่ของคุณมีโอกาสสูงที่เขาจะ มีโอกาสที่จะแบบเคลียร์นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์สิ่งต่างๆให้กับตัวคุณได้ประสบความสำเร็จดีเพราะว่า The Fool เนี่ยเออไม่ใช่เพราะว่าเอ่อ The World เนี่ยนะครับหมายถึงเราอาจจะมีความสุขความสมหวังการเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะมีโอกาสที่เราจะได้เขากลับคืนมาถ้าตัวคุณเองพยายาม follow หรือพยายามปฏิบัติในสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นและก็ไม่ขัดทางเกินไปมันก็อาจจะทำให้เรามีโอกาสที่จะ successful ได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ไพ่บอกว่าตอนนี้นะ สถานการณ์ตอนนี้คุณอาจจะต้องแบบค่อยๆประคับประคองหรือ healing ตัวเองไปสักพักหนึ่งนะมีไพ่เป็นนี้เลย สี่ถ้วยสี่ถ้วยคืออะไรสี่ถ้วยคือคุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับกับสามถ้วยที่อยู่ตรงหน้าแต่คุณกำลังโหยหากับถ้วยที่สวยงามนะครับถ้วยที่สวยงามคือถ้วยที่มันคือคือเราคิดว่าเราอาจจะมีปัญหาในระหว่างทางกับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างความรักระหว่างเขากับคุณหรือพูดง่ายๆนะครับมีอิทธิพลใต้สำรับมีไพ่เจ็ดดาบมานะครับเจ็ดดาบกับสองดาบเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันดูไม่ชัดเจนอะถึงแม้เราอาจจะยังไม่รู้คำตอบที่แท้จริงแต่เรามีความรู้สึกหรืออาจจะรู้บางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับแต่อยากจะบอกว่าเจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ชัดเจนนะครับส่วนสองดาบมีความรู้สึกว่าเรายังภาวะพะวงกับความรู้สึกที่เราอาจจะดูเหมือนเขาไม่ตอบโจทย์และเราก็ยังมีความวิตกกังวลและก็รู้สึกว่าเรายังนอยอยู่เรายังเปรียบเทียบกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเราอาจจะกำลังรู้สึกว่าเราไม่พอใจนะครับกับสิ่งที่เขาปฏิบัติกับตัวเราหรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่ค่อยแบบเอ็นเอียงมาทางเราแบบเท่าที่ควรเราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเขายังไม่ได้ให้นะครับกับสิ่ง ให้คอมมิตน่ะนะครับหรือยังไม่ได้ให้กับในเรื่องของสิ่งที่ ที่ทำในหน้าที่ของแฟนที่ดีที่สุดในสำหรับในสำหรับที่เราคิดน่ะนะครับเราก็เลยมีความรู้สึกโหยหาหรือเราก็เลยรู้สึกเปรียบเทียบเราก็เลยมีความรู้สึกที่เหมือนกับกำลังแบบโหยหาความรู้สึกในสิ่งที่มันดีคาดหวังอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็นอยด้วยอะไรแบบนี้มันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกยิ่งตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกยิ่งยากลำบากเพราะว่ายิ่งคาดหวังยิ่งรู้สึกว่ามันอาจจะดูยากแล้วก็ขัดทางได้ดังนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์ความไม่ชัดเจนและเรายังตัดสินใจไม่ได้ให้เราค่อยๆขยับนะครับถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ถามว่าอ้าวเรายิ่งโหยหาแต่เรายิ่งถอยห่างมันจะเป็นไปได้ไงใช่มันเป็นไปมันเป็นไปได้ยากแต่ไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นไปได้แต่มันจะยากเพราะถ้าเกิดเราทำได้ทุกคนคงสำเร็จทุกคนคงแบบมีความสุขไม่ต้องมีความทุกข์ละถูกไหมแต่คุณยังมีความทุกข์อยู่นั่นแปลว่าคุณยังทำไม่ได้หรอกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำได้อะนะมันก็จะทำให้ตัวคุณเข้มแข็งตัวคุณนั้นแข็งแกร่งมากพอที่จะ เหมือนกับชี้ชะตาตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งคือไม่ต้องรอเขาตัดสินอย่างเดียวนะครับว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะไปคุณมีสิทธิ์เลือกนะแต่คุณยังเลือกไม่ได้เพราะคุณยังกำมันไว้สองทางนั่นแหละนะใจหนึ่งก็อยากไปใจหนึ่งก็ยังอยากอยู่นะครับยังยังไม่ชัดเจนมันยังตอบความรู้สึกของเราไม่ได้ยังมีความรู้สึกติดค้างในใจยังมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาก็ยังรักเราอยู่แต่หรือยังไม่ปล่อยเราแต่เราก็ยังไม่ปล่อยตัวเองไปด้วยนะเพราะอะไรครับการที่เขาไม่ปล่อยเราเนี่ยมันไม่เท่ากับเราไม่ปล่อยตัวเองเพราะว่าอะไรเรายังมีความรู้สึกที่ยังเรายังต้องการเขาเพราะเรายังสับสนอยู่เพราะสองดาบมาคุณยังใช้สัญชาตญาณอยู่ว่าเหมือนมันยังคาใจอยู่ เพราะเขายังไม่ได้บอกเลิกเราเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาแค่ห่างเขาแค่เงียบเขาแค่หายแต่เขายังไม่ได้บอกว่าเขาเลิกกับเราเราเลยมีความรู้สึกว่ามันยังมีความหวังหรือเปล่าที่เขายังกลับมารักเรากลับมาชอบเราหรือยังเลือกเราอยู่เรายังมีความรู้สึกแบบนี้นะครับแต่เราก็ยังไม่มั่นใจหรอกเราก็เลยรู้สึกว่าเรายังต้องอดทนยังคงต้องรอต่อไปในสำหรับบางคนอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าคุณคิดแบบนี้นะแปลว่ามันก็ไม่ผิดหรอกแต่คุณต้องมีความชัดเจนให้กับตัวเองความชัดเจนของเขาก็ส่วนความชัดเจนของเขานะครับส่วนความชัดเจนของเราก็คือการตัดสินใจของเรานะครับอย่าเอามาปนกันมันไม่เหมือนกันนะครับคือสมมติว่าเราต้องการเขาอยู่ แต่บางทีนะเรารอแบบไหลเลื่อนลอยสองดาบเราไม่รู้นะตกลงเขามีไม่มีไม่รู้รู้แต่ว่าฉันยังยังตัดสินใจไม่ได้เพราะว่ายังรู้สึกว่าเขายังรักเราอยู่หรือเขายังไม่ปล่อยฉันแสดงว่าเขายังรักฉันหรือเปล่าคุณอาจจะยังคิดแบบนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้แต่ก็ยังเปรียบเทียบแต่ก็ยังนอยแต่ก็ยังแบบเรียกร้องกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณอยู่เพราะคุณมี passion กับเขาค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ขึ้นราศีธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูขึ้น ทำมาราศีที่สามนะครับเมถุนเนี่ยราศีที่สามขึ้นธาตุไฟนะครับอัศวินธาตุไฟมาสามราศีเลยนั่นแปลว่า ในช่วงนี้อาจจะกำลังมีอารมณ์มีความรู้สึกอ่อดาวอาทิตย์กำลังกุมลักของชาวเมถุนเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับเราอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะยังดูร้อนอกร้อนใจกับในเรื่องของสถานการณ์หรืออาจจะยังมี passion นะครับกับการที่เราอยากจะมีความรู้สึกหรือมีแรงปรารถนาแรงแบบกระตือรือร้นที่อยากจะมีเขาอยู่อะไรแบบเนี้ยเป็นต้นก็อยากจะบอกแหละนะครับถ้าเราใช้อารมณ์นะปัญหาอุปสรรคอาจจะน้อยยิ่งน้อยเพราะเรายิ่งใช้อารมณ์เราจะยิ่งน้อยแต่ถ้าเราใช้ในเรื่องของสติความคิดนะครับกับการพลิกแพลงสถานการณ์นะแล้วก็ค่อยๆประคับประคองไปบอกเลยว่าพอมีโอกาสอยู่ที่ความรักความสัมพันธ์ถ้าเราใช้ กลยุทธ์วิธีกับการแก้ไขปัญหาแต่ไม่ใช่ใช้กลยุทธ์ชั้นเชิงกับการดึงเขากลับมามันคนละเรื่องนะครับหมายถึงว่าเราก็ควรจะต้องพยายามให้โอกาสให้จังหวะให้การเติมเต็มกับเขามากขึ้นอีกหน่อยนะครับอันนี้ขึ้นราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับขึ้นราชาถือถ้วยเลยแปลว่าเขายังมีเสน่ห์ดึงดูดกับตัวคุณคุณก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูดนะครับตอบรับกับตัวเขาได้ถ้าเราให้โอกาสกับเขามีโอกาสสูงมากที่เขาจะให้โอกาสกับเรานะเพราะว่าอะไรครับดาวประจำตัวของคู่ครองคนรักของคุณโคจรไปอยู่ในตำแหน่งลาภะของลัคนาแต่มีดาวราหูกุมอยู่ก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะยังไม่ successful นะครับแบบโดยโดยแบบกลีบกุหลาบอะเออนะครับมันก็เลยคงต้องใช้เวลากับการต้องปรับต้องเคลียร์ผมเคยบอกว่าพฤหัสกับราหูเนี่ยเวลาอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ของคุณดาวราหูนะครับมาขัดไว้ก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณต้องค่อยๆจัดการแก้ไขราหูเนี่ยคือความไม่ชัดเจนก็ตรงกับไพ่ใบนี้ไหมนะครับ เป็นไพ่ เจ็ดดาบก็คือตามหน้าไพ่มันคือรูปขโมยนะเนาะแปลว่ายังไม่ชัดเจนนั่นแหละกับความสัมพันธ์เพราะอะไรเพราะราหูกับพฤหัสเนี่ยคือการตกลงกันยังไม่เป็นในทิศทางพร้อมใจกันเราก็ต้องพยายามเปิดใจยอมรับแล้วค่อยๆปรับค่อยๆเคลียร์เห็นไหม The Magician มาตรงมากดวงดาวกับไพ่บอกตรงกันเลยคุณต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนด้วยใช้วิธีกลยุทธ์นะครับไม่ใช่ว่าจะเอาแบบตรงๆแบบราชินีถือดาบแต่ดีที่ไม่ได้เกิดราชินีถือดาบนะครับหมายถึงว่าไม่ใช่ไปจัดกับเขาไม่ใช่ไปตัดสินกับเขาไม่ใช่ไปสุดโต่งกับเขาถ้าเราประนีประนอมถ้าเรารอมชอมถ้าเราให้เวลากับการตัดสินใจพยายามเติมเต็มนะครับอ่อนหวานอ่อนโยนให้กับตัวเขาหน่อยเขาก็จะมีโอกาสที่จะแพ้ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาได้ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณได้รับสิ่งที่ดีนะครับเราต้องพยายามดูแลเอาใจใส่กับเขาให้มากขึ้นจากไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญเนี่ยคือดูแลเอาใจใส่การ take care ดูแลให้เขานะครับประทับใจกับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เขาสิ่งที่เรามีนะครับทำให้เขามีความรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับตัวเขาและเขาอาจจะให้สิ่งที่ดีนะครับตอบแทนกลับมานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ benefit เอยเรื่องของงานแต่งงานงานมั่นหมายเอยหรือว่าในเรื่องของ commitment กับความรักความสัมพันธ์หกเหรียญคือการได้รับ แต่การที่คุณจะได้รับต้องเป็นคนที่เขาเลือกด้วย ถูกไหม คุณก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขาก่อนเขาถึงจะเลือกคุณ ถูกไหม ไม่ใช่ว่าแบบเรียกร้องเฉยๆแบบคุณไม่ได้ทำอะไรให้กับเขาแบบมีประโยชน์เลย แล้วคิดเหรอครับว่าเขาจะให้อะไรเรา ถูกไหม ถ้าเราไม่ได้ให้อะไรเขาก่อน เขาก็ไม่ต้องให้อะไรเราหรอก เพราะอะไร เพราะว่าเราอยากได้อย่างเดียวแถมเขาได้เรามาก็มาจุกจิกเขาอีก เขาจะชอบเหรอ ถูกไหม แต่ถ้าเราจุกจิกบ้างแต่เราก็ดูแล take care เขานะ เอ่อ อันนี้มันก็ยังแบบครึ่งๆที่มีโอกาสจะสำเร็จได้ถูกไหม อันนี้เราก็ต้องพยายามนะครับ ดูแลเอาใจใส่เขา แล้วก็พยายามให้อิสระในการตัดสินใจ มีโอกาสค่อนข้างสูงที่เขาจะกลับมาหาเรานะครับ เพราะมีไพ่หก หกเหรียญ อ่ะไม่ใช่หกถ้วยนะครับ พูดผิดหกถ้วยกับไพ่ The World มา มีโอกาสที่เขาจะเลือกเรา แล้วก็กลับมา เพราะ The World หมายถึงความ success หมายถึงความสำเร็จ หมายถึงการที่ถ้าเกิดเขาเป็นคู่กับเรา มีโอกาสสูงมากที่เขาจะกลับมาหาเรานะครับ กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้น หรือมีการให้ commitment หรืออาจจะเคลียร์ความสุข ความสมหวังเลือกฝ่ายคุณ ทำให้เรามีโอกาสจะได้ commitment อีกครั้งหนึ่ง ในสิ่งที่เราต้องการ ในสิ่งที่เราปรารถนา เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ไปใจร้อนไป just ไปอะไรกับเขา ถ้าเราใช้ในเรื่องของการ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์กับความรู้สึกกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ต้องมีแบบค่อยๆอารุ่มอร่วยไปดูแลเอาใจใส่นะครับ take care เพราะว่าไพ่ใบนี้อัศวิน อ่าไม่ใช่ไพ่ราชาถือถ้วยคือเขาเนี่ยแพ้ทางคุณได้ เพราะว่า ราชาถือถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบยอมอ่อนให้นะครับนะถ้าเราพยายามดูแล take care เขาจะแพ้ใจคนนั้นนะ ดังนั้นคุณจะได้ความสุขความสมหวังกลับคืนมา หรือมีโอกาสได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ อย่างที่บอกอะ commitment ก็ได้ งานมั่นหมายก็ได้ บางคนถึงขั้นแต่งงาน สิบ เหรียญมากับไพ่หกถ้วยนะ เขาอาจจะขอเราแต่งงานก็ได้ ถ้าเราทำดีกับเขาไว้มากพอ แต่ถ้าเกิดเราเพิ่งอยู่ในระดับแรกๆ ก็แปลว่ามีโอกาสได้ commitment นะครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะ หรือเคลียร์ความสัมพันธ์ให้มันชัดเจน แล้วคุณก็จะได้โอกาสดีๆ สิ่งดีๆ ที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเราจากไพ่หกเหรียญ คุณจะเป็นฝ่ายที่เขาเลือกนะครับ หรือฝ่ายที่เขายอมรับคุณก็ได้เช่นกันสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ